แก้ว
อ๋อลุงแก้ว ลุงแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอ่ะ
พี่หนึ่งเสียงกระโดดน้ำ
ผมเอาของล่าลุยหลอนมาครับ ในการเปิดคลิปแรกของวันนี้ นี่ผมดูไลฟ์ด้วย อันนี้ผมดูไลฟ์ อันนี้ผมผมไปดูไลฟ์ของเขา จนจบเลย เขาไปที่บ้านริมน้ำครับแม่น้ำเจ้าพระยา ประวัติบ้านหลังนี้นะครับเพื่อนๆผมขอเล่าก่อน เคยเป็นศาลพระภูมิ ที่แบบเป็นศาลพระภูมิมาก่อน แล้วทำเลมันดี เขาเลยซื้อที่ตรงนั้นและทำแล้วสร้างบ้านแทนทับศาลพระภูมิเลย ไม่ใช่ศาลพระภูมิเป็นศาลอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาบ้านทับ ศาลเลยครับ แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านได้ ครอบครัวแรกอยู่บ้านไม่ได้ ครอบครัวที่สองก็อยู่ไม่ได้ จนมันร้างครับ และนี่คือเจ แล้วก็บัส ของล่าลุยหลอนครับ จะมาพิสูจน์ความหลอนในบ้านร้างที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยา ไปดูกันครับว่าจะหลอนแค่ไหนครับเพื่อนๆ
เจ
เห็นใครไม่รู้อยู่ในเนี่ย
ใครอยู่เลยสัตว์
ไม่รู้อะ กูเลยถอยออกมาก่อน
มันมี มันไม่มีใคร
มีคนมายืนดูอยู่พี่หนึ่ง
ไม่มีใคร
พี่หนึ่งมีคนมายืนดูพี่
ไอ้เจเหี้ยมันไม่มีใคร
ในเนี้ยในเนี้ยในเนี้ย มันมีพื้นมาในนั้นอะ
ไอ้เจน้ำขึ้นขนาดนี้
เฮ้ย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 เหมือนในกล้องใจเห็นว่าเอาให้ชัวร์ดิ
เนี่ยกูเห็นเมื่อกี้
เงาต้นไม้เปล่า
พี่มีมีผู้ชายออกมายืนมองตรงนี้เมื่อกี้นะข้างหน้า
ไอ้เจนั่นมันเป็นป่าไอ้สัตว์
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะร่องนั้นน่ะ
เฮ้ยมันเป็นเงาดำว่ะเจ
ใช่กูเห็นเป็นคนยืนอยู่เลยเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนจริงเหมือนจริงเหมือนจริง
เหมือนอยู่ตรงที่เลย
ตรงนั้นมันยืนได้ปะวะ
มันบ้าพี่มันยืนไม่ได้
ไม่รู้ว่ามันมัน เฮ้ยเรือมันเรือมันวนอ่ะ
เจขึ้นมาไอ้ที่เจ
พายหนักข้างนี้มันต้องออกซ้ายดิวะ ไอ้เหี้ยมันจะออกกลางทะเลอย่างเดียวเลย
นี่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 ทุกคนนี่นี่บ้านมันอยู่เนี่ยต้องเข้าทางป่านี้นี่นี่นี่ต้องเข้าทางนี้ต้องเข้าทางนี้
ไอ้ศาลามันยังอยู่ปะวะ
ไปค่อยๆไป นี่ทุกคนนะเดี๋ยวจะถึงทางบ้านแล้วทุกคนนะเดี๋ยวถึงทางตัวบ้านแล้วทุกคนนะ นะครับ เนี่ยทุกคนนะถึงแล้วทุกคนนะเดี๋ยวต้องเข้าไปในตัวบ้านเลยทุกคนครับบอกเลยบ้านนี้โคตรหลอนนะครับนะน่ากลัวด้วยนะครับ
ไอ้ศาลาพังไม่ว่าบ้านจะหายเหมือนบ้านตาช่วยปะวะ
เออว่ะไอ้เหี้ยถ้าบ้านหายนี่อุ้ยผีหลอกเลยเนี่ย ไม่
ยี่มันเห็นเป็นเงาดำๆยืนจริงอะ
ตอนนี้นะพี่หนึ่งเห็นเหมือนเงาดำๆยืนนะทุกคน อุ้ย
อ้าวอุ้ยอะไร
นกนก
เสียงนก
ที่ศาลาพังเลยทุกคนที่น่ากลัวว่ะ เข้าฝั่งไหน
จับเท้าพี่จับเท้าพี่ เฮ้ย
อะไร
มีคนอยู่เหรอ
ไหน เฮ้ยเจเงาดำๆเดี๋ยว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 
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
เฮ้ยมีเงาดำๆเดินอยู่ในบ้านนี่นี่ยืนอยู่นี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 ่
ใช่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 
เฮ้ยทุกคนเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคน
เฮ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งดูพี่หนึ่งดูมอนเตอร์หน่อยพี่
พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งดูไลฟ์หน่อยพี่
ใครยืนในเงาดำๆอ่ะพี่ ทุกคนมีเงาดำเห็นปะไอ้เจไอ้ที่หายหาย เจ เจหายไอ้สัตว์คาตาเลย
เห็นอยู่เนี่ยเห็นเห็นเหมือนกันเลยไอ้สัส
หายไปแล้วเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยคากล้องถ่ายคากล้องเลย
ทุกคนเห็นป่ะ เมื่อกี้เหมือนเขายืนแล้วเขาเดินหลบไปฮะ
ในกล้องเห็นป่ะในกล้อง ไอ้ถ่ายรูปเห็นในกล้องเห็นป่ะ
เห็น เฮ้ยเฮ้ยฝั่งซ้ายนี่นี่ชะโงกมองเดี๋ยวนี่นี่นี่เอ้ยหายไปแล้ว ทุกคนดูเมื่อกี้
เฮ้ย
มึงจะบอกว่ามันชั่วโมง
เห็นนะใครเห็นทันบ้างอะ
โมงหน้ามา
นี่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 ไอ้นี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวนะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ฝั่งเนี้ยมีเหมือนเป็นเงาดำชะโงกมามองเห็นป่ะแล้วเมื่อกี้แวบหายไปอีกแล้วอ่ะ ทุกคน เห็นป่ะ นี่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 เฮ้ยพี่หนึ่ง เฮ้ยพี่หนึ่งเหมือนมีคนอยู่ในบ้านเลยเป็นเงาดำๆอีกแล้ว
เฮ้ยต้องบอกว่าไอ้บัส
รอบนี้มาเจอเงาดำเลย
กัดกู
ครับขออนุญาตผูกเรือก่อน เอาตรงนี้เนาะเจ
มันรกมากมันรกมาก กล้องอาจจะสั่นอาจจะสะเทือนนิดนึงนะครับผมเพราะว่า รายการเรามันเป็นรายการเอ้ย
อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รองเท้า
เออว่ะ จะลอยมาก็ได้ เขาจะลืมไปก็ได้เขามาผูกไอ้ลอยกระทง
โอ้ยขอ ขอให้เป็นเช่นนั้น ไป
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เสียงมันมาจากหน้าบ้านนี้เลยเว้ย
นี่เมื่อกี้มีคนอยู่ที่เที่ยวผมเป็นโดนอะไรปะ
ในกล้องกูว่าน่าจะเห็นเหมือนกันนะ
ใช่เห็นเต็มเลย
เห็นเห็น
โอ้
คลิปนี้ผมดูจนจบไลฟ์เลยอะ
ถึงทันที
เด็ด
เมื่อกี้ในกล้องมึงเห็นไปตรงไหน
เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับ
เห็นตรงนี้ฝั่งนี้แล้วก็มามียืนตรงนี้มามองแล้วตรงเนี้ยชัดเลย ยืนมองเลย
ผมต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เป็นทางที่ สัญจรเข้าออกได้คือทางเดียวเท่านั้น
ใช่ ด้านหลังก็คือสุดแล้ว
ใช่
อ๋อข้างหลังข้างหลังไม่มีถนนด้วย
ไม่มีแล้ว นะครับ
อ๋อ
วันนี้ พวกผมสองคน ได้มาถ่ายรายการนะสถานที่บ้านร้างแห่งนี้ หากดวงวิญญาณยังอยู่นะครับ
ครับ
ขอให้ออกมาหลอกขอให้ออกมาพบเจอนะครับอยากเจออยากเจออยาก
ออกมาหาก็พอมั้งเฮ้ย
อุ้ย
วิ่งเหี้ย
ไอ้พัด
อะไรวะ
มึงพูดยังไม่ทันจบเลย
ทำไม
มันเหมือนมีอะไรไม่รู้เมื่อกี้แวบในน้ำ หัวคน หัวคน
ไหน
ใต้ถุนบ้านเมื่อกี้
เหี้ยแล้ว
กล้องกูส่องไม่รู้เมื่อกี้กูส่องไม่รู้ทันเปล่า
เนี่ยเมื่อกี้เหมือนมีคนเงาดำๆอย่างเงี้ย
ตรงไหน
เนี่ยเดินแบบผ่านไปผ่านมาเงี้ยมองก็แวบไปแวบมาจริง
อ๋อก็คือจะบอกว่าที่เราพายเรือเข้ามา
ใช่ที่เราผ่านเออมันเนี่ยเห็นมันเลยเห็นทะลุต้นไม้มาเงี้ยเห็นพี่คนแบบยืนอยู่เงี้ยประมาณเนี้ยมองไปมองมานี่ทุกคนนี่คือสายสิญจน์นะเนี่ย
ใช่ไหม สายสิญจน์
โยงว่าเต็มบ้านเลยด้วย
โอ้ยยังน่าขนลุกว่ะ
แล้วมันไม่มีใครอยู่อ่ะ ที่แล้วที่กูเห็นคือเฮ้ย
เฮ้ย
ที่กูเห็นคืออะไรวะ
เนี่ย เมื่อกี้ ที่กูหันไปมองตอนที่ยังไม่ได้ส่องกล้องไปอ่ะมันเหมือนมีเงาอ่ะแบบจากจากในประตูอ่ะ
นั่นแหละรอบสองก็กูก็เห็นเหมือนมีคนอยู่ตรงประตูจริงแล้วก็มอง
เฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าเขาออกมาแบบว่า ออกมาต้อนรับเหรอ
ที่มันเป็นเงาดำแบบชั่วโมงมองประตูเนี้ย
ออกมาต้อนรับพวกผมเหรอครับ
จริง กูว่าใช่แหละไอ้เหี้ยมา
ขออนุญาตนะครับผม โอ้ยขนลุก อุ้ยรอยนี้แม่งเหมือนมือคนเลย
ไม่ที่มันเป็นมันเมื่อก่อนจะมียันมีคราบเลือดนี่ไง
ใช่เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมันไม่มีรอยมือไม่ใช่เหรอ
เออ
บัตรเอาไฟออกดิ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
เออ
ตอนนี้ยังอยู่เหรอ
เฮ้ย เจ
ใครเคาะจากไหน
ในห้อง
ใช่
เฮียใครอ่ะ
ไอ้พัดไอ้เหี้ยระวังบัตรนะมึง
เจยันด้วยเนี่ย
มึงส่องเสียงเข้าไปก่อน
ใครครับเดี๋ยว
อืม
เฮ้ย
เจเฮียเดี๋ยวตกน้ำอีกเจ
มีเสียงตอบกลับ
ส่องไฟเข้าไปดิส่องไฟเข้าไปดิ ส่องไฟเข้าไปดิ มีปะ
ไม่มี
มึงส่องไฟเข้าไปด้วยดิ
ไอ้เหี้ยส่งมาแล้วไอ้สัตว์
ชะโงกหน้าเข้าไปดูด้วย
ไม่มี ไม่มี คนเหม็นอะ หรือขี้ไอ้พวกนี้มันมาขี้ไว้เนี่ย
หืม เออ โหย
ลุงแล้วชื่อลุงอะไรวะ
เอ้ยเอ้ย
รูปใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้แป๊บนึงนี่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 ทุกคนนี่ครับ
ยังเจอป่ะ
นี่นี่นี่ลูกเจ้าของบ้านนี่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 
หืม
เห็นปะ
มึงต้องเอาไฟออก
เอาไฟออกแล้ว
โอ้ย
เห็นปะ
เข่าเลยอะ
โอ้รูปเก่ามากครับเพื่อน
หืม
หึ อะไรวะ
อะไรนะพี่หนึ่งว่าอะไรนะ
อะไรนะพี่หนึ่งอะไรนะ
เรียกแกว่าลุงแก้ว
อ๋อลุงแก้ว
ลุงแก้ว
ลุงแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ใครอ่ะ
พี่หนึ่งเสียงกระโดดน้ำ ไอ้เหี้ยพี่เล่นกูออกเลยนะ
ใครวะ ไอ้เหี้ยอย่าออกไปไหนเลยสัตว์ใครอ่ะ
กูมากันสองคน
ไอ้เหี้ยไปเจ๊ส่งคนนี้
เฮ้ยขนลุก พี่หนึ่งเสียงว่ากระโดดน้ำพี่ข้างหลังบ้านเลย
ใครอ่ะ
หลังบ้านไม่มีถนนนะ
เฮ้ยเหี้ยใจกูจะวาย ไหนใต้บ้านไหน
ไหน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบัส
นี่ เสียงมันสั่นมันมีเหมือนคนเดินเหยียบไม้เมื่อกี้
ใช่
ลุงช่วย ไอ้ลุงแก้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
ลม ลมลมลมเนี่ยลมมา เฮ้ย เออลม
พี่หนึ่งไอ้เหี้ย
หนึ่งเหี้ยเหมือนมีคนอยู่ในบ้านเลยรอบเลยเสียงเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งสองรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยสองรอบแล้วว่ะ
เฮ้ย
เนี่ยใครเดินวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวฟังดีดิ ไม่ใช่ไม่มีใครเลยมึงดูดิ เฮ้ยอะไร เหี้ยอะไร
ขวดเบียร์ขยับอย่างนี้เลย
ไอ้สัสไปหลับได้ไงเรา
แกอยากกินเหรอ
สงสัยมั้งไอ้เหี้ย
แต่แก้วแกติดเหล้าเหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยขวดขยับอย่างนี้เลย คือคือคืออย่างนี้แหละเมื่อกี้กูว่าไม่ใช่เป็นแรงสั่นสะเทือนด้วยบ้านมึงสองสองที่ขวด
ไปดูนี้
ไม่ใช่
เออ
เฮ้ย
เจ๊
เฮ้ยเว้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
มันขยับอย่างนี้เว้ยเมื่อกี้ที่กูส่องเข้ามายังไม่ขยับเงี้ย อย่างเงี้ย
เจ๊ เสียงตื้อตื้ออีกแล้วไปดูดิ
ขอให้ลุงออกมาทำอะไรก็ได้ให้ผมรู้ว่าคุณลุงยังอยู่
อะไรอ่ะ
สาธุ นะโมตัสสะ
มีหยิบลูกมาบ้างเดี๋ยวสัตว์ช้าละกู
หยิบทำไมอ่ะ
โห
อุ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยอะไร
ต่อหน้ากูเลย
ไม่ มาปิดได้ยังไง
ไปไปดูข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้กูเปิดอันนี้กูเปิดเมื่อกี้ตอนที่กูจะเปิดมันมีเสียงเคาะกระจก
รู้แล้ว ใช่
ได้ยินปะเมื่อกี้เสียงเคาะกระจกเออกระจกเคาะกระจกนะ
เจ๊
เออประตูประตู
เราออกกันก่อนไหมก่อนที่เราจะไม่มีสติกัน ตอน ลมเย็นผ่านกูเลย ลมเย็นผ่านกูข้างนี้เลย
เหี้ยกูจะติดกูจะโหลดน้ำเหมือนเนี่ยเหี้ยเอ้ย
ลมเย็นผ่านข้างกูเลยเฮีย ลุก
มันขยับ
มึงดูประตู มึงดูประตู
เออเห็นแล้ว มันสั่น
ไอ้เหี้ย คุณลุงครับลุงลุง
เจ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  ลมแหละมั้งเฮ้ยเชี่ยรอบเลย
โอ้ย ใครวะไอ้สัตว์
นี่อ่ะ
ถอยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยตกใจ เห็นเลยว่ะ
เสียงอีกแล้วเจ
เบิร์ดกูว่า
เจ เจ
ตะแก้ว
เหี้ยเลือดปะวะ
อืม ไอ้เหี้ยเสียงร้องไอ้สัส
เออตอนแรกคิดว่าเสียง
มีเสียงร้อง
เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงเอาเสียงเสียงร้องเนี่ย
มีเสียงร้อง
ฟังเสียงร้อง เนี่ย
อืม ไอ้เหี้ยเสียงร้องไอ้สัส มีเสียงร้อง
โอ้
มีเสียงร้อง พี่ว่ามันจะมีใครอยู่ปะวะ
เฮ้ยมีมีมีคนยืนตรงนี้ เจอปะ
ไม่เจอ
เมื่อกี้กูเห็นเขายืนตัวใหญ่เลย
นี่นี่
หัวติดหลังคาคืออะไรวะ ข้างบนอะ บ้านหลังนี้มันไม่ได้มีปลายยอดสูงนะไม่ใช่เหรอ
ชุดขาว ชุดขาว
โอ้โห
เป็นเขาไอเจไอสัตว์
ใช่ไหม
ชัดเลย
ใช่ไหม
ไปยืนเลยอยู่บนยอดอะนะ
เจ
อุ้ยเหี้ย
ไอเจ ให้ไว
โอ้ช็อตนี้น่ากลัวว่ะ
ให้ไว
ไว้ได้แค่นี้กูไว้ได้แค่นี้
นี่ครับ ประมาณนี้ เป็นไงเพื่อนๆบ้าน บ้านริมน้ำเจ้าพระยาโอ้โห ลุงแก้ว เจ้าของบ้านคือลุงแก้วใช่ไหม แกเป็นคนติดเหล้าใช่ไหมครับแล้วเสียชีวิตในบ้านนี้เหรอโอ้โห มารอบเลยครับแล้วผม เคยถามส่วนตัวกับบัสอะว่าเฮ้ยบัส พี่อยากรู้ว่าที่ที่พวกเราไปล่าท้าผีอะเฮ้ยที่เราเจอกันมันมันจริงๆป่ะวะมันแบบมันชัดมากเลยวะ ผมผมก็ถามบัสอะนะ น้องบัสอะ เขาบอก จริงพี่ผมเจอกันจริงๆนะแต่แค่ เขาไม่เชื่อกันเองอะไรอย่างเงี้ย คนที่ว่าเขาก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยคนไม่เจอเนาะ เออ นี่แหละครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่เขา เขาเจอครับ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรื่องเรื่องผีๆเราก็ต้องใช้วิจารณญาณ ถ้าคนเจอเท่านั้นแหละ ที่จะ ที่จะบอกได้เต็มปากว่า ผมเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยเจอแล้วก็เราดูเพื่อความสนุกนะ อย่าพิมพ์เอาสนุก ใช้ดูเอาสนุกแต่อย่าคอมเมนต์เอาสนุก มันจะทำลายความรู้สึกกัน นะผมให้ห้ากะโหลกครับสำหรับ บ้านที่เคยเป็นศาลแล้ว เออไม่ใช่สิในสถานที่ที่เคยเป็นศาลแล้วเห็นว่าทำเลมันดี เขาเลยเอามาเอาบ้านมาปลูก แล้วก็อยู่ไม่ได้ ประวัติก็ว่างั้นนะครับ นี่คือล่าลุยหลอนครับ เต็มๆเข้าไปดูในช่องเขาได้เลยเขาไลฟ์สดครับ บัสกับเจไลฟ์สดทุกวันนะครับ แต่ละโลแบบโหดๆทั้งนั้นเลยอะผมนั่งดูแล้ว โอ้โหเจอกันอย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ย เขาก็ชวนผมว่าวันหนึ่งพี่ออกมาเดินด้วยกันแล้วจะรู้ ผมก็เลยบอกเต็มปากเลยว่า ไม่ <laughs>